ตำบ่ทันละเลีย
ตำยังไงเจ๊
ซุปหน่อไม้นี่ค่ะ
ซุปหน่อไม้ท่านผู้ชม
แม่น
นะครับผม มื้อนี้คือใส่เสื้อสีสันสดใส
ใกล้สงกรานต์แล้วค่ะ
ใกล้สงกรานต์แล้วท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ สวัสดี FC แฟนคลับทั้งช่องบ่าวเฒ่า Channel นะครับผม
แต่น้องไม่เตะก่อน
ซุปหน่อไม้
ค่ะ
นะครับ พ้อกันยามมืดยามค่ำคือเก่าท่านผู้ชม
อย่าใส่หลายเด้อ
ของแซ่บของนัว <laughs> คืนวันที่ 7 เมษายน 2568 ท่านผู้ชมนะครับ อยู่ครัวมาลงปงเปง ครัวบ้านเจลอตเตอรี่ ครัวบ้านๆ นะครับ ซุปหน่อไม้มื้อนี้พี่น้อง
ซุปหน่อไม้
นะครับ ซุปหน่อไม้
ซุปง่ายๆ ซุปบ้าน
ๆ กับเมนูหยังอีกเลยเจ๊
เอ้า สิอันนี้แหละบ่าวเฒ่า
คิดอยากพี่น้อง อยากกินยำปลากระป๋อง
แม่น
นะครับ อยากกินยำปลากระป๋อง
แม่น
เปลี่ยนเมนูหน่อยนะเจเนาะ <laughs> กินแต่เนื้ออะไรท่านผู้ชม
แต่เนื้อ
กินแต่เนื้อ กินแต่หมูอะไรก็ได้ เอ้า คือหันไปทางพุ่นนะเจ
ซิม
ซุปหน่อไม้ท่านผู้ชม
ซิมจักหน่อยก็เลย
ปลาร้า
ย่านบ่าวเฒ่าเห็นว่า
อันนี้เจแล้วก็จะยำปลากระป๋องท่านผู้ชม เครื่องยำกะแน่นนะผม ผักกินกันจริงละ
แม่ อ่ะ
มะเขือ
เจเด้อนี่เด้อ
มะเขือไอ้หลังบ้านเจป่ะ
แม่น
อันนี้มะเขือ มะเขือแข้งตลาดพี่น้อง มะเขือพวง มะเขือแข้งนะครับผม มะเขือแข้ง
ใส่กันนะ ซิมรอบสองกันนะบ่าว
ซิม เฒ่า เจซิม ซิมง่ายๆเลยพี่น้อง กินกันอยู่สามคน เจลอตเตอรี่ บ่าวเฒ่า
สองคนหนึ่งมื้อนี้บ่มีไผกินนำเฮาเด้อ
ตะวินก็บ่กินบ่
แต่กิน ตะวินว่าสิเฮ็ดกินบ้านเพิ่นแหมบ่าวเฒ่า
อ๋อ เพิ่นได้เมนูแกงของเพิ่น
แม่น
เพราะว่าสิเพิ่นก็บ่ถนัดปานใดพี่น้อง
บ่ บ่
อันนี้ก็จะบ่าวเฒ่ากับเจ
เพิ่นสิกินผักปัง
อ๋อ
แกงผักปังแบบเหนือๆ นั่น
แม่หมูว่าไม่กินนำเฮาบ่มื้อนี้
บอกมาปอกบอกโม่อยู่สิมาบ่
บาดนี้ท่านผู้ชมสุกแล้วแล้ว
นี่บ่าวเฒ่า
มาคนยำบาดนี้
ยากเด้
โรยสะระแหน่พี่น้อง
โรยสะระแหน่ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าว่าคือเป็นกลางอยู่ อันนี้เฮาก็โรยแล้วแหล้ว
ใส่เลยเจ แบบง่ายๆนะครับ ยำ ขาดบ่ได้
มะนาวเนาะ
มะนาวเจ แนวแซ่บแนวนัวเฮาใส่นำแน่เด้อ
โอ้ย เจลืม
มันต้องใส่เด้
อย่าว่าเด้อ อย่าว่าเด้อ
ใส่ลงไปพี่น้อง ใส่ลงไปของแซ่บ อ้าว
คล่องใช่ปะ
คล่อง <laughs> เอาจะมากินนำกัน
ค่ะ
เอาคือไอ้สะระแหน่ฟ้าวใส่ได้เจ คือบ่คนกัน
ใส่ คนกัน มันมุนแหม เอาไป
บ่เป็นหยัง คนเลย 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 เออ เนี่ยมันบ่มุนดอก
คนแบบคุกคิกเลย
เออ นี่ท่านผู้ชม เอาจังมากินนำกันได้อพี่น้องเด้อ บาดนี้เด้อ
แต่เจเฮ็ดมุน
นะครับผม
ฮ้อนฮ้อน
อากาศฮ้อน มาท่านผู้ชมมา นะครับ กินข้าวแลงนำกันคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อนะครับ
ช้อนเคีย
คืนวันที่ 7 เมษายน 2568 ท่านผู้ชม
ฮ้อนบ่เอา
นะครับ อากาศฮ้อนนะครับผม
มาเลยค่ะ มีสลองแซ่บปืนคำใหญ่ๆ ก่อน
ซุปหน่อไม้นะครับ แล้วก็ยำปลากระป๋องพี่น้อง ซ้ำนี่นะครับ มะเขือพวง มะเขือเปราะอยู่หลังบ้านเจ๊ลอตเตอรี่ เป็นยังไงซุปหน่อไม้เจ๊
ก็ดี
แซ่บบ่ มาท่านผู้ชมมา
ฮ้อน
พัดลมเปิดป่ะเจ๊
เปิดนะ
<laughs> เดี๋ยวเปิดพัดลมให้เจ๊ก่อน เจ๊ปลากระป๋อง อากาศฮ้อน <laughs> เปิดพัดลมให้เจ๊แล้วท่านผู้ชม
เออ ฮ้อน ฮ้อน พอดี
นี่พี่น้อง อากาศฮ้อนๆ บักโม่ขาดบ่ได้
ขาดบ่ได้ โม่
<laughs>
มันใหญ่ บักโม่ แม่หมูมาปาด
เอาท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวเฒ่ากินข้าวก่อนนะครับผม คืนนี้นะครับ จะพาไปรับชมครับ ปู่บุรีรัมย์นะครับ สูตร 4 คู่อมตะนะครับ เลขธูปปู่ว่าก็ได้แล้วนะครับ จุดตั้งแต่คืนวันพระแล้วนะครับ งวดวันที่ 16 เมษายน 2568 นะครับ มีเข้ามีหลุดท่านผู้ชม งวดเข้าก็ถือว่าเดินดีนะครับ สูตร 4 คู่อมตะนะครับ เอานะครับ เวลาประมาณ 2 ทุ่มครึ่งนะครับ 3 ทุ่มนะครับ เสียงแม่หมูกำลังมา
รถแม่หมู
แม่หมูมาผ่าบักโม่
เจ๊มาผ่าปะเหรอ
เออ เพิ่นกินข้าวไปบุญ เพิ่นมากินข้าวนำนะครับ
แม่น
จังไปชมไปฟังนำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ปู่บุรีรัมย์สูตร 4 คู่อมตะนะครับผม เดี๋ยวบ่าวเฒ่ากินข้าวก่อนนะครับ แซ่บบ่เจ๊
กรอบ บักแข้งสดดี
บักแข้งเลยบ่
ค่ะ
คลิปนี้จะลงให้เช้าวันที่ 8 เมษายน 2568 ท่านผู้ชม มานะครับ มื้อนี้ซุปหน่อไม้นะครับ แล้วก็
แม่น
ยำปลากระป๋อง คืออยากยำปลากระป๋องท่านผู้ชมนะครับ นี่แซ่บ
โดนกินกระแซ่บ
อ่ะ มาแม่หมู กินข้าวแม่หมู
เบิด
มา มา สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ คืนวันที่ 7 เมษายน 2568 นะครับ เวลาจะ 3 ทุ่มแล้วท่านผู้ชมนะครับ จะพามารับชมครับ ปู่บุรีรัมย์นะครับ สูตร 4 คู่อมตะนะครับ งวดวันที่ 16 เมษายน 2568 นะครับ ตอนนี้ปู่อยู่ในสายท่านผู้ชมนะครับ คลิปนี้จะลงให้เช้าวันที่ 8 เมษายน 2568 เด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ เพราะว่าคืนนี้ดึกแล้วนะครับ กราบนมัสการครับปู่
เจริญพรบ่าวเฒ่า
ครับผม <coughs> เป็นจังไดปู่ ทางบุรีรัมย์
ฝนกำลังรินตัวบ่าวเฒ่าตอนนี้
ฝนกำลังรินบ่ครับปู่
แม่น มันบ่ตกแฮงดอก กำลังริน
กำลังรินริน ตอนกลางวันฮ้อนบ่ปู่ ตอนกลางวัน
โอ้ย ฮ้อนแล้ว ฮ้อนจนหนีพัดลมบ่ได้
กลางวันร้อนพี่น้องนะครับ ใกล้จะสงกรานต์แล้ว
ตอนเว็นก็ไปโกนหัวนาค ตัดผมนาค
ครับปู่ เอานะครับ
ตัดหลัง คนอื่น
งวดที่ผ่านมานะครับ งวดที่ผ่านมาหลุดอยู่เด้อท่านผู้ชมเด้อ มีเข้ามีหลุด งวดนี้
หลุยตุ๊บเลย หลุยตุ๊บเลยแล้วงวดที่แล้ว
ครับ งวดนี้เอาไหมครับปู่
โอ้ย จะท้อแล้วเด้ มันบ่เข้าหลายอ่ะ
เป็นแนวทางเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ มีเข้ามีหลุดนะครับ ถ้าหามักก็จั่งไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชม หรือนะครับ เบิ่งไว้ก่อนก็ได้ เอา งวดนี้ได้แล้วเนาะปู่
ได้แล้ว ได้ตั้งแต่ต่องวดแล้ว
ได้ตั้งแต่ต่องวดนะครับ
เด่น 8 เด่น 8 รอง 3 นั่นล่ะ
ครับปู่ ปู่บุรีรัมย์นะครับ 16 เมษายน 68 เด่น 8 รอง 3 บ่ปู่
แม่น
เสียงหยังเนาะปู่
ก็มี จับคู่ก็มี 81 80
ครับ เดี๋ยวนะปู่เด้อ เด่น 8 รอง 3
แม่น
เสียงฝนตกบ่ปู่
ก็ปุ๊กเป๊กปุ๊กเป๊กออกมาจากในห้องแล้ว มาอยู่ข้างนอกเลย
เสียงฝน พี่น้อง เสียงฝนกำลังตก หลัก 8 มีหยังกับปู่ หลัก 8
หลัก 8 ก็มี 80
ครับ
81
80 81
แม่น
ครับ
หลัก 3 ก็มี 30 43
30 43 ครับ
แม่น เด่นสุดก็ 81 ก็ 43 ละบ่าวเฒ่า
ครับ เด่นสุดให้วงกลม
วงกลม 81 ก็ 43
ครับ ตอนนี้เน้นหลัก 8 บ่ปู่
แม่น ก็เน้นทั้ง เน้น 8 นั่นล่ะ 81 นั่นล่ะ
ครับ 81
รองกับ 43
ครับ
ตัวกันกับ 30 กับ 80
เอา วงสองคู่ 81 กับ 43
แม่น
ครับ เลขธูปจุดแล้วบ่ปู่
จุดแล้ว จุดได้ 205 โอ้
ครับ จุดมื้อใดปู่
จุดมื้อวันพระมื้อหนึ่งนี่ล่ะ
ครับ เลขธูปปู่ว่าจุดแล้วท่านผู้ชม เดี๋ยวบ่าวเฒ่าเขียนให้นำ
จุดคืนวันพระ ว่าสิจุดวันที่ 12 ก็มันคือจ่อโพด ก็เลยว่า
ก็เลยจุดคืนวันพระที่ผ่านมา
แม่น
ได้ตัวใดกับปู่
ก็ 205
ห้าอยู่เทิงเนาะปู่
แม่น มันต้องไล่ใต้ขึ้นเทิงเนาะบ่าวเฒ่า
ครับ
ไล่เทิงขึ้นมาใต้เนี่ยมันผิดอะ
ถ้าตัดก็จะได้สามคู่นะปู่เนาะ
แม่น แต่ 25 น่ะบ่น่าเว้ย 25
205 จะได้ 20 25 05 เอานะครับ กับสามคู่ผู้ใดมักเลขธูปท่านผู้ชมนะครับ มาเบิ่งนำ
เลขธูป คันเลขธูปก็เน้น คันสองตัวก็เน้น 05 เด้ฮะ
ครับ เน้น 05
แม่น
ถ้าเลขธูปปู่ว่าเน้น 05 ท่านผู้ชม มาเบิ่งนำกันนะครับผม ท่านผู้ชมนะครับ ปู่บุรีรัมย์พี่น้อง อันนี้ปู่อยู่ในสายนะครับ นะครับ 16 เมษายน 2568 ท่านผู้ชมนะครับ เลขเด่นเลขวิ่งนะครับ ปู่ให้เด่น 8 รอง 3 นะครับ สี่คู่อมตะนะครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชม สี่คู่อมตะนะครับ 80 81 นะครับ หลัก 3 30 43 นะครับ วงกลม 81 กับ 43 มันบ่ปู่
แม่น
ครับ 80 กับ 30 เป็นตัวรองท่านผู้ชมนะครับ แต่ว่าปู่เน้นหลัก 8 แหละพี่น้อง หรือผู้ใดมัก 80 กะ ถ้า 80 นี่บ่เด่นบ่ปู่
เป็นตัวกันเอาบ่
เป็นตัวกัน
แม่น
เน้นคักๆ คือ 81
เน้นคักๆ คือ 81 กับ 43
กับ 43 ท่านผู้ชมเอานะครับ ถ้ามักก็หาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชมเป็นแนวทาง ถ้าบ่มักก็เบิ่งไว้ซื่อๆ นะครับ แล้วก็เลขธูปพี่น้อง ผู้ใดมักเลขธูปปู่ นี่ครับ เดี๋ยวบ่าวเฒ่าให้เบิ่งเลขธูปปู่ที่ปู่จุดนะครับ นี่นะครับ เลขธูป 205 นะครับ จะไล่จากล่างไปบน 205 หรือ 502 นี่ครับ เลขธูปที่ปู่จุดนะครับผม เอานะครับ บ่าวเฒ่าเขียนให้แล้ว แคปหน้าจอเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับ เลขธูป 205 นะครับ ตัดกับ 20 25 05 นะครับ ปู่ว่าเน้นที่ 05 บ่ปู่
แม่น
เน้นที่ 05 ท่านผู้ชม ปู่ว่า แคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อ สี่คู่อมตะเน้นที่ 81 กับ 43 นะครับ เป็นแนวทางหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชมนะครับ
ครับ เลขธูปก็ให้เอฟซีพิจารณาเอาว่าสิ
ครับ
จับแบบใดก็ แต่ว่าปู่จับให้ 05
05 ครับ
มัน
เลขธูปเพิ่นจะไล่ไปจากล่างไปบนพี่น้อง 205 หรือผู้ใดมัก 502 ก็ได้พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นจะไล่จาก 2 จากล่างไปนะครับ แคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับผม ฝน
ว่าบ่ผิดนะ 8 นะ
ครับ มัก 8 บ่ปู่งวดนี้
มัก 8
ฝนเซารินแล้วบ่ปู่
เซาแล้ว
เห็นรินปกแป๊กปกแป๊กมาแฮงอยู่นะปู่เนาะ
แฮงเติบอยู่ห้องหนึ่ง เลยเข้ามาแล้ว เข้ามาทางในอีกแล้ว
ครับ <laughs> แต่ว่าหยุดแล้วบ่ปู่
หยุดแล้วบัดนี้
แต่ว่างวดนี้มั่นใจ 8 แม่นบ่ปู่
แม่น มั่นใจ 81 เลย
ปู่มั่นใจ เลขเด่นนี่ เลขเด่นมั่นใจ 8 เลขวิ่งอ่ะ
แม่น แม่น
ครับ มั่นใจ 81
แม่น มั่นใจ 81
อ่ะ
แล้ว 43 นี่
ครับ
43 มันออกยากอยู่ดอกบ่าวเฒ่า แต่ว่ามันอยู่ในสูตรก็เลยลงไป
ครับผม เอานะครับ บ่าวเฒ่ารบกวนส่ำนี้แหละครับปู่
ก็ขอให้เอฟซี อันนั้นก็ให้เบิ่งๆ เอาเด้อ เอฟซี ก็ ครับ ปู่ก็บ่มีหยังหลายดอก ก็มีเว้าก็เว้าบ่เป็นนำเขาดอก
ครับ
เว้าได้แค่นี้ล่ะ
ครับปู่
ก็ให้เอฟซีร่ำๆ รวยๆ เฮงๆ ปังๆ ให้บ่าวเฒ่าอยู่ดีมีแฮงเด้อบ่าวเฒ่าเด้อ
สาธุครับผม
เจริญพร
ครับ สาธุครับปู่ ท่านผู้ชมนะครับ ปู่บุรีรัมย์นะครับผม จับคู่งวดที่แล้วก็บ่เข้าท่านผู้ชมนะครับ ธรรมดาเลขเด่นเลขวิ่งปู่ก็เดินดีนะครับ งวดที่ผ่านมาหลุดอยู่นะครับ จับคู่ก็บ่เข้าเด้อพี่น้องเด้อ เข้าเฮาก็ว่าเข้านะครับ หลุดเฮาก็ว่าหลุด เป็นเพียงแนวทางนะครับผม เป็นเพียงแนวทางปู่ว่านะครับ บ่มีไผฮู้ดอกครับว่าจะออกตัวใดนะครับ อันนี้เป็นสูตรคำนวณปู่นะครับผม ถ้าเฮามักก็จั่งไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ท่านผู้ชม บ่มักก็เบิ่งไว้ซื่อๆ คือบ่าวเฒ่าว่านะครับ บ่าวเฒ่าขอบคุณเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับผม บ่าวเฒ่าขอบคุณทุกเซียนทุกอาจารย์ทุกปู่นะครับ กราบขอบคุณขอบคุณปู่บุรีรัมย์นะครับผม นะครับ ขอบคุณเอฟซีแฟนคลับทั้งช่องทุกท่านนะครับ ขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุคนนะครับผม ขอให้ทุกท่านนะครับ สุขภาพแข็งแรงนะครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ และก็ทุกๆ ท่านนะครับ อายุมั่นขวัญยืนนะครับ ให้โชคให้หมานนะครับ ให้ร่ำให้รวยนะครับ พ้อกันคลิปหน้าครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีครับ